ข้าวไม่ได้ปลูกไว้ อย่างดกเลย เขาเรียกว่าอย่างดกอย่างอะไรวะ ข้าวงามงามสูงด้วย เนี่ยดูดิ สะออน สีรวงข้าว ดูรวงข้าวดิ ไปดูคนตัดหญ้ากัน ข้าวงามจริงๆ งามยิ่งกว่างาม ดูดิ แท้จริงอันนี้ทางนี่เอาไว้ รถใหญ่ ขับเข้ามาได้ให้มันรอบบ่อ แต่ตอนทำบ่อนี่ดินมันไม่พอ มันก็เลยได้ต่ำแบบเนี้ย นี่ เดี๋ยวมีเงินก่อนจะทำต่อ เอาดิน ซื้อดินเขา โอ้ย มีแต่งามๆ เลย ไม่รู้ต้นอะไรแต่ต้นอะไรงามหมดแหละ ธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างมา เพราะเราชอบธรรมชาติ อ้าว ฝนริน ฝนมาอีกแล้ว ลวกด้วงเฟสเมื่อกี้นี่ แล้วเดินออกมาดูเขาตัด ฉันมองเห็นภาพไหมเนี่ย ตัดเอาขาเจ้าของซะเด้อ ฝนรินล่ะ ก็ดอกอะไรงามๆ ทางในนั่น ขาวๆ แดงๆ นั่นอะไรนั่น อันนี้ข้าวของ หลานเขยปลูก งามคือกัน อันนี้ฉันไม่ได้ปลูกดอกนี่ ข้าวเลี่ยทั้งนั้นเลย แต่งามๆ นี่ ข้าวเลี่ย ข้าวเลี่ย ฝนริน ฝนริน เดี๋ยวเดินไปทางโน้นดีกว่าเนาะ ฝนริน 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 โอ้ ตอนน้ำมาแรกๆ เนาะ กลัวบ่อพัง เพราะบ่อทำใหม่ เอานี่มาใส่ไว้กับหลาน เอาไม่อยู่ดอก น้ำมาสองรอบ ไปหมดแล้วฝั่ง เอาฝนรินละ ต้น เออ ฝนรินเด้อ เขาไม่ได้ยินดอก แต่ฉันจะไปนั่งอยู่นู่น โอ้ย สะออนเข่าเถอะเว้ย ดูดู ดูดู เดี๋ยวพาไปดูไอ้นั่น ลูกยังใหญ่เลย บักอึ นู่นน่ะ ที่ว่าเขาเอาอันนั้นปักไว้ ปักไว้น่ะ มีแต่ฟักทองเลยนั่น เขาปักไว้ ปักไว้น่ะ เนี่ย ฟักทองงามๆ ที่เขาปักไว้อย่างเงี้ย มีแต่ฟักทองทั้งนั้นเลย เห็นปะ นี่นะ เห็นไหมฟักทอง เห็นไหมคะทุกคน นี่ที่ปักไว้ฟักทองทั้งนั้น ฝนมา ฉันนั่งตรงนี้ก่อนนะ ร่มมะขาม โอ้ย อากาศร้อนมากเลย อบอ้าว เห็นไหมฝนริน ฝนริน อันนี้บ่อเก่า พ่อทำไว้ อันนี้บ่อใหม่จ้างเขานี่ โอ้ย ฝนรินละ แค่นี้ก่อน